ไอ้เสื้อแดงเสื้อแดงเขาเป็นอะไรเนี่ย เสื้อแดงเขาเป็นอะไรเนี่ย อ๋อเขาเขาต้องการเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองไปไหนเสื้อเหลืองจะบอกเอาหนูอีกเอาหนูอีกอ่ะเสื้อเหลือง เอามีความในใจก็อยากจะบอกนะแต่ก็บอกไม่ได้
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจสั่นๆเมื่อได้ยินเสียงเธอตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เพ้อเอาแต่คิดละเมอพอรู้จักก็อยากจะทักทาย แต่พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตายจะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่ ก็ไม่รู้เกือบลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ใกล้ แค่เธอยิ้มมา ก็สั่นไปทั้งหัวใจอยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร จะบอกคำนั้นแล้วเธอบอกมาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้ฉันคงจะเดินหนีไป ที่พอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงที่คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป อยากจะบอกให้เธอได้รู้ใจ ที่จริงก็อยากจะบอกคำนั้นไป แต่กลัวเหลือเกินว่าเธอต้องเสียใจ หากเธอรับไม่ได้ เธอคงไม่ยอมให้อภัยกับคำนั้น อึดอัดเหลือเกินต้องเก็บเอาไว้ข้างใน หัวใจแต่ก็กลัวว่าเธอพูดไป กลัวว่าเธอต้องเสียใจมา แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร จะบอกคำนั้นแล้วเธอบอกมาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้ฉันคงจะเดินหนีไป ที่พอแล้ แล้วที่ใจมีเธออยู่ไม่ไกล ได้ยินเสียงที่คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะสอนความรักเอาไว้ในหัวใจมากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป เก็บเอาไว้ในวันที่เธอเผยใจ ก็วันนั้นวันที่ฉันแน่ใจ ว่าวันนี้เธอคิดว่าฉันไม่ใช่ และเธอพร้อมจะฟังความข้างใน จะบอกว่ารักให้เธอได้ยินไกลๆบอกว่ารักเธอได้ยินหรือไม่ แต่ยังไม่ชัดฟังอีกครั้งก็ได้ ได้ยินไหมว่ารักเธอเต็มหัวใจ ไปกันต่อเลยนะครับ
อยากร้องเพลง พี่จุ
เขาบอกว่า
เอาไม่รับเชิญลงไปหน่อย เออ
แต่ก่อนจะไรเข้าใจ ว่าการเป็นคนรัก ควรเรียนรู้กันและกัน ทนเจ็บและยอมรับมา เมื่อเธอได้เจอตัวจริง กว่าฉันจึงต้องไป แต่มาวันนี้เธอมีเรื่องราวมากมายที่ฟังไม่เข้าใจ ที่ฟังยิ่งทรมานฉัน เพราะเธอไม่รู้ว่าเธอรักเขา มากกว่า ไหม ตัวปลอมอย่างฉันก็ยังคงรักบอกอย่างนี้ได้ไง
ว่าไง
ไว้
ไป
หัวจิตหัวใจอย่างนี้เลือกสักทีเธอเอาสักทาง พร้อมกันนะครับ เหตุผลที่หยุดความรักระหว่างฉัน เพราะเธอไม่รู้ว่าฉันรักเขา มากกว่าไหม ตัวปลอมอย่างฉันก็ยังคงรักบอกอย่างนี้ ได้ไง อย่าปล่อยให้รักกันอีกเลยสองรักฉันรับไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจให้ไปนะสองรักถึงเขาและฉัน ฝันไป หรือเธอมีใครยอมทนบ้างไหม ลืมตาตื่นมาสักทีเธอสองหัวจิตหัวใจอย่างนี้ เลือกสักทีเธอเอา สองรัก เธอมี สองรักทั้งเขาและฉัน
วันไป
หัวใจ
เล่นเอาพี่ช้างไปไม่เป็นเลยครับ ฮะเล่นเอาพี่ช้างไปไม่เป็นเลยนะครับคนรักเดียว
รับไม่ไหว สองรับรับไม่ไหว
โดนของรักเข้าไป
ตกลงไปข้างล่างเลยวันนี้
เอาแล้วเอาแล้ว
ใครยังไม่กลับบ้านนะ
อ่า
ขอ ขอ ขอเพลงเดียว หัวใจกระดาษหัวใจกระดาษ เพลงอะไรอกหักมาพูดไอ้เหี้ย
เธอเดินมาหาทำหน้าเศร้าเธอบอกว่าเราไปกันไม่ได้เธอบอกว่าฉันดีเกินไปสำหรับเธอ นั้นรู้ได้ดี ทำหน้าตาทำเหมือนว่าฉันเป็นผักปลาไม่ใช่คน แสงทำคนดี บอกไม่มีไม่มีใครใหม่อยากจะพักหัวใจไม่อยากให้ใครมาพัวพัน องค์พระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอเคยเตือนไม่ฟังว่าอย่าเพ้อมีใจให้ องค์พระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ประวัติโชคโชนเสียใจมากี่คน เคยนับบ้างไหม ถึงแม้ว่าฉันยังรักอยู่ใครๆก็รู้ก็ดูออกแต่จะไม่ยอมให้เธอหลอกอีกต่อไป พรุ่งนี้จะขอไปให้ไกลไม่อยากจะใครที่ใจดำจะไม่เชื่อคนที่แนะนำทำใส่ใจ แสงทำคนดีบอกไม่มีไม่มีใครใหม่อยากจะพักหัว ว่าไง อยากมีใครมาพัวพัน องค์พระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอใครเตือนไม่ฟังว่าอย่าเพ้อมีใจให้ องค์พระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ประวัติโชคโชนเชื่อใจมากี่คน นับบ้างไหม ต่อไปนี้ไม่มีใครใหม่อยากจะพักหัวใจไม่อยากมีใครมาพัวพัน องค์พระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอใครเตือนไม่ฟังว่าอย่าเพ้อมีใจให้ องค์พระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ประวัติชกชนเชื่อใจมากี่คน องค์พระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสืออย่างเธอใครเตือนไม่ฟังว่าอย่าเพ้อมีใจให้ องค์พระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ประวัติชกชนเชื่อใจมากี่คนเคยนับบ้างไหม ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ ขอหมอลำเอาไว้รอบสุดท้ายเลยนะครับ ไปไปโลโซโลโซโลโซสยาม วันนี้มารถอะไรครับมารถอะไร มารถอะไรแท็กซี่ มากับเพื่อน
มา
หมอลำรอบสุดท้ายครับ มอไซค์รับจ้าง
มาอะไรไม่รู้แต่ตอนนี้มามอไซค์รับจ้างครับผม คอยว่าใครจะมาเรียกใช้ ถึงสายก็คงต้องคอยต่อไป เมื่อไรเมื่อไรจะรวยสักทีเนาะ น้ำมันมันก็แพงรถทุกล้อรายได้ไม่ค่อยจะพอต้อง ใคร ฟังเพลงก็มีแต่คนหลายใจ เมื่อไรจะสมหวังกันสักที เธอเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างนั่งข้างทางคนก็มองว่าไม่ดีส่งเธอไปทุกทางไปให้ทุกที่ ยังไม่มีใครเข้ามาสนใจ ก็ไม่ยอม ไม่รวย ไม่เป็นไร ใครเข้ามาสนใจ แต่หัวใจก็ไม่เป็นอย่างฉัน รวยจนก็คงไม่สำคัญแค่เธอกับฉันคนเดียวก็พอ เธอเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างนั่งข้างทางคนที่มองว่าไม่ดีส่งเธอไปทุกทางไปให้ทุกที่ ยังไม่มีใครเข้ามาสนใจ ก็ไม่ยอมไม่รวยไม่เป็นไร อาจจะเป็นรถเก๋งคันใหญ่ ไปที่ไหนใครก็มองว่าเข้าทีส่งเธอไปทุกทางไปให้เร็วที่ ไปไหนก็มีแต่คนมาสนใจ ก็ไม่ยอมไม่รวย แม้เพียงไร เธอเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง นั่งข้างทางคนก็มองว่าไม่ดีส่งเธอไปทุกทางไปทุกที่ ยังไม่มีใครเข้ามาสนใจ ก็ไม่ยอมไม่รวยไม่เป็นไร แม้ไม่หล่อ ไม่รวย ไม่เป็นไร แม้ไม่หล่อไม่รวย แต่เราใจ จ้า
เอาหนูอีกเอาหนูอีกเอาหนูอีก
เอาอีกเอาอีก
พอยัง
พร้อมสองพันพร้อมสองพัน
พอ
ท่านนักดนตรีเล่นได้ไหมร้องได้วันนี้
ยายยายแรมมีไหมยายแรม ไม่
ศึกษาอะไร
รอแป๊บหนึ่งรอรอแป๊บหนึ่งยายแลมกำลังนั่งรถแท็กซี่มาอ่า กลับมาทำไมรอแป๊บหนึ่งกำลังขึ้นบขสมาอยู่รอสักแป๊บหนึ่ง
ตอนนี้วิ่งผ่านโรงเรียนแล้ว
วิ่งผ่านโรงเรียนแล้วโรงเรียนอะไรวะ
ใช่ ศึกษานารีครับผมไป
ศึกษานารี ไม่เคยฟังอะดิเพราะว่าจบกศนมาทางนั้นเลย ศึกษานารีเคยฟังไหม ใจเย็นๆจังหวะมันจะค่อยๆมามันจะค่อยๆเล้าใจไปเรื่อยๆ
ไอ้ฉันก็เขินทุกทีรู้ไหมว่าฉันคนนี้มันขี้อายมาคุยกับฉันทุกวันไอ้ฉันก็เขินทุกทีรู้ไหมว่าฉันคนนี้ชอบคนง่ายมาชวนไปไหนด้วยกันไอ้ฉันก็คิดทุกทีรู้ไหมว่าใจดวงนี้เริ่มวุ่นวายว่าเรามีกันและกันก็คิดว่าคงจะดีแต่เธอวันนี้เลยเปิดเผยความในใจ ข้างหูเธอได้ฟังก็บอกให้รู้ว่าเธอไม่คิดอะไร No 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 ทำอย่างนี้ไม่ความว่าไง ความจริงแล้วต้องการอะไร ยังไงยังไงจะได้หรือว่าจะดีใจเธอนั้นยอมแค่อยากถึงเธอเข้าใจทำอย่างนี้จะเอาอย่างไง ต้องปวดหัวทำเพื่อปวดใจ มีไหมมีไหมมีใครได้สอนอีกทีจะสื่อสารใจเธอดวงนี้ต้องเรียกที่ใด ก็คิดว่าคงต้องพอก็คิดว่าคงต้องลาถ้าเธอจะมาตอนนั้นฉันคงไป ก็คิดว่าคงต้องจบจะไม่ให้เสียน้ำตาและเธอก็ดันกลับมาพูดจาจริงใจ ข้างหู เธอตั้งใจมาบอกให้รู้ว่าคิดถึงฉันแทบตาย No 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 ทำอย่างนี้ไม่ความว่าไง ความจริงแล้วต้องการอะไร ยังไงยังไงจะได้หรือว่าจะดีใจเธอ แล้วเธอยังคิดไม่เข้าใจทำอย่างนี้เธอเอายังไง ปวดหัว มีไหมมีไหม ใครจะสอนให้พี่จะศึกษาใจเธอดวงนี้ต้องเรียนที่ใด ใคร บอกไว้ว่าจะรู้ใจสักทีต้องศึกษาด้วยตำราเรียนหลายร้อยพันเล่มเรียนใช่ไหม No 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 ทำอย่างนี้เธอเอายังไง ต้องปวดหัวทันทีปวดใจ มีไหมมีไหม ใครจะสอนให้พี่ศึกษาใจเธอดวง เรียนที่ใด ยังไง ต้องปวดหัวทันทีปวดใจ มีไหมมีไหม ใครจะสอนให้พี่ศึกษาใจเธอดวง ต้องเรียนที่ใด
ยายแลมยายแลมตอนนี้ถึงสายใต้ใหม่แล้ว
ใครยังไม่เมาใครยังไม่เมา
อ่า ยายแลมถึงสายใต้ใหม่แล้วตอนนี้
เดี๋ยวสั่งเหล้าจ๋ามานะครับ
รอยแป๊บรอยแป๊บ
กลับจากโรงเรียนไปไหนต่อ
โรงแรม
ไปร้านเหล้า เหล้าจ๋าต่อเลยจ้า
เล่าจ๋าเล่าจ๋า
เล็กไม่มีหัวใจแค่น้อย ยิ่งรักแค่ร้อนก็ร้อนกันไปหมด ยิ่งกล่าวโลกลวงกับวิ่งวน ฉันจึงให้คนมารักเราสู่สัญญา โอ้เราจ๋าไม่ลองมายิ้มหน่อย
หน่อย
ยิ้มสิยิ้มสิให้รักยิ่งนาน
อีกนิดหนึ่ง
แต่นวลใจดำทำรำคาญ ฉันจะแต่งงานกับเธอใต้แสงดาว ฉันมีฟ้าเป็นหมอน ฉันมียุงเป็นเพื่อนฉันมีพื้นดินเหมือนกับพื้นเดือน นกฮูกเป็นเพื่อนนอนเพื่อนในสุดท้าย ไม่เจออีกแล้วใจเหมือนวันมนุษย์ ยื้อยุดยุดยุดทำให้ร้องไห้ จะอยู่กับเธอจนวันตาย เพราะไม่มีใครซื่อเหมือนเธอแล้วเล่าจา มีฟ้าเป็นมุ้ง ฉันมียุงเป็นเพื่อน ฉันมีพื้นดินเหมือนดังพื้นเรือน ก็คงเป็นเพื่อนตักเตือนให้สุขใจ เมื่อเธออีกแล้วหัวใจของผม ยุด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 ถูกฉันให้ร้องไห้ ได้อยู่กับเธอจนวันตาย ถึงไม่มีใครเชื่อเหมือนเธอแล้วเราจะ ฉันมีฟ้าเป็นมุ้ง ฉันมียุงเป็นเพื่อน ฉันมีพื้นดินเหมือนดังพื้นเรือน ก็คงเป็นเพื่อนตักเตือนให้สุขใจ เธออีกแล้วหัวใจของผม
แม่นะ
หยุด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 ถูกฉันให้ร้องไห้
เสียใจ
ได้อยู่กับเธอจนวันตาย จะไม่มีใครเชื่อเหมือนเธอแล้วเราจะ เพราะไม่มีใครเชื่อเหมือนเธอแล้วเราจะ เพราะไม่มีใครเชื่อเหมือนเธอแล้วเราจะ
ตอนนี้ยายแลม ยายแลมออกมาจากสายใต้ใหม่แล้วตอนนี้กำลังอยู่ราชพฤกษ์อยู่อ่ายังอยู่ราชพฤกษ์อยู่
พี่ช้างพี่ช้างเขาบอกว่ารถยางแตกเมื่อกี้นี่มาช้านิด
ยายแลมมาแล้วเหรอไม่ยายแลมอยู่ราชพฤกษ์ยังไม่มาอยู่ราชพฤกษ์อยู่เข้าห้องน้ำอยู่ อีสานใต้มีไหม อีสานใต้มีไหม ไม่มี โอ้ยแทนที่จะให้ที่ทิ้งลงไหน อะไรจ้าที่รักจ๋า ยายแลมตอนนี้อยู่ราชพฤกษ์อยู่กำลังเข้าห้องน้ำอยู่ขี้อยู่ อ้าว
เอาไปเที่ยวต่อเลยครับผมพันทิพย์ครับผม ที่นะ ไม่ว่าจะชวนเธอไปกินข้าว ไม่อยากจะคุยเรื่องของสองเรา เรื่องเก่าๆที่ยังค้างคา แต่ว่าฉันในช่วงนี้ งานมันยุ่งยุ่งเป็นบ้า เลยไม่ค่อยมีเวลาเวลา แต่พอเธอออก